แล้วไอ้ต้นอยู่ไหนอ๋อ
Everybody knows my name now, but something about it still feels strange.
เนี่ย ขอโทษด้วยไม่เห็นมอหนึ่งวัน
บางทีเราชอบลืมกดไอ้ถ้าไม่กดไอ้กล่องอะแม่งลืมบางทีเล่นแล้วมันปั๊บ
อ้าวไอ้สัตว์นี่ปฏิเสธ ต้ามึงออกมาที่กับกูไปแล้วให้พี่เจตีกูรับ
Nobody to call. Maybe then you know me.
เจต้อง5-4แล้วแหละ
หมดแล้วแต่ว่าแม่5-4กับจัดเลยแหลกบอกเมียเนี่ย
ไม่มียาเลือดชายพอในที่เพื่อน
สีกำจัดแล้วก็ส่งบอกว่ากดได้กำจัดไปเลย
เข้มลงเข้ม
<laughs>
เอา
อีกแล้วเหรอเหนื่อยด้วย
ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกว่าผมคือปอบาง
บอกไม่บอกบางเลย
For the money and fame at an early age, and everybody saw me take. It feel like no one gave a shit. The craziest of the things I did as an idiot kid.
แปด
What if you had it all, but
เล็กแต่เล็กเหี้ยอะไรใครวะเนี่ย
Maybe then you know
เอ้ยทำไม
เล็กแต่เล็กแต่เล็กอาธรรมไม่ใช่เหรอ
'Cause I've had everything.
เซียนไหนมั้งเซียนสอง
บ้านแรกกันครับ
ไปดิ ไปครับ
ไอ้ต้นไอ้ไม่ใช่ไอ้เตอร์ไอ้ต้นกระซิบมาบอกว่าไม่ต้องมาง้อ
ดักบ้านก่อนได้ดักบ้านก่อน
นี่เออ
เจปั้นแรก
ประตูไม่เปิด
เดินนะวิ่งนะ
เหี้ยเอ้ยข้าง
อันแรกก่อนพี่
ดัก
ลุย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 
กูอยู่บ้านก่อนนะครับ
ตีปั้นมาตีปั้นแล้วปั้นแรกเฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ที่บาบายาก้ามาไอ้สัตว์ว่าบาบายาก้าบายาก้ามาไอ้ชีวิตเรา
ไอ้
แต้มมันมาว่ะ
เชี่ยเอ้ยโดนมิโกะแข็งไอ้สัส
บอกแล้วมิโกะแม่งตัว
นี่แต้มมันนำอ่ะแต้มมันนำอ่ะ
เดี๋ยวนะมิโกะตัวนั้นมัน
Look at what you've done.
แตก
กลับไหนอะ
Still running away from me when it takes so long.
เว้ยไหน
ที่ใคร
Fires out. What do you want
ไปเล่นกลางแล้วนะบ้านเคลียร์
ครับพี่ชาย
โอ้เฮียกูเข้าใจความรู้สึกคน
Myself was never enough for me.
เครื่องร้อน
เฮ้ยเต้ตีบ้านเล็กนะเต้ตีบ้านเล็กนะ
เฮ้ยแก้กูหน่อยโดนพิษหนักเลย
โอ้ยเหี้ยพี่9,400
โอ้โหโดนไอ้เหี้ยธนูยิงไอ้สัส
คิวเพื่อนคิวมึงก็แค่กดแก้ไอ้เหี้ยคิด9,400มึงก็แค่กดแก้ว่าไง
พูดอะไร
มึงก็แค่กดแก้ไง
อะไร
9,400อ่ะ
ก็ถ้ามันไม่มีดีเลยไง
อ้าวของมึงไม่รู้เหรอว่ามันบักแก้มันแก้ได้ตลอดเลย
ทำไมอ่ะทำไม
อุ้ยลืมพี่ท็อปไลฟ์อยู่มาไอ้สัตว์
ไอ้จอร์จกดตัวนั้นไงบักแก้จำไม่ได้ที่พี่สอน
โอ้โหโดนวิธี
บักแก้พิษที่พี่สอนจำไม่ได้แล้ว
โอ้โหเฮ้ยเบกบักได้จริงไหม
เหี้ยลืมไป
แก้พิษรัวเลย
ไม่ได้ท็อป
ลูกแก้วกูหมดลูกแก้วกูหมด
ไม่ได้ท็อป
ไม่ปิดหรอก
กูหลุดว่ะ
โอ้โห
โดนแบน
เหี้ยลูกแก้วหมดเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยแต่บักแก้พิษเห็นป่ะเพื่อนเพื่อนบักแก้พิษเห็นป่ะเพื่อนเนี่ย
ได้มึงโหดจังวะ
ไอ้สัตว์
พี่ท็อปไลฟ์อยู่เปล่าพี่เจพี่ท็อปพี่ท็อปไลฟ์อยู่พี่
บอกว่า
พี่โกตัวดีของ
ขอบบ้าน
ไม่น่าปวด
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแหลกว่ะ
โอ้บ้านเยอะบ้านเยอะ
ไม่ต้องพิษไม่ต้องพิษจิ้มเออจิ้มเลยจิ้มเลย
บ้านไม่ไหวบอกนะบ้านไม่ไหวแล้วฆ่าเยอะ
I wish that I could shut
ต้ากูว่ามึงเล่นหนีไม่ได้ว่ะ
I'm sorry that I
ไม่กูโดนนิโก้นี่ไง
ไหวไหนเซ็ตเฝ้าบ้านอยู่นะ
let you down.
ออกไปเล่นนอกเนี่ย
พี่ไปเล่นนอกได้ปะ
เล่นนอก
บ้านไหวปะบ้านไหวปะ
บ้านไหวบ้านไหว
ได้อยู่ได้ลุมมัน
ระบายพี่
พี่
เฮ้ยระบาย
ให้พี่เล่นหน้าเดี๋ยว
Just ignore you, walk towards you. With my head down, looking at the ground, I'm embarrassed for you, paranoia. What did I do wrong this time?
หน้าเล่น
Parents for you, very loyal. Should I have my back, but you put a knife in it, now my hands are full. What else did I carry for you?
ที่มาขาไม่ทัน
ไหวไหน
I'm sorry that I let you down.
Feels like
พร้อมยังอ่ะ
we're on the edge
พี่ชาย
ซัดวงแดงอยู่
ขอโทษนะครับนี่หนูปะ
ขอโทษนะครับพี่
เฮ้ยนอนหิวหน่อยครับนอ
ได้พี่
เออไม่มีใครเข้าบ้านเลย
มันจะมีหนูตัวหนึ่งอะที่ชอบไปยืนอยู่ตรง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอกเลยนะครับไปยืนอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งตลอดอะ
กี่ลิงกี่ลิงหลัง
เฮ้ยมิโกะมิโกะไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนแล้ว
ขอโทษนะ
กูโดนเนี่ยโดนมิโกะบัฟ
You don't wanna make this work, you just wanna make this worse. Want me to listen but you don't wanna ever hear my words. You don't wanna know my hurt. Let me guess, you want an apology, probably. How can we keep going at a rate
บ้านไหวป่ะบ้านไหวป่ะจะเกิดบ้าน
ไหวไหวครับไหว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 
Just wanna be alone right now. I don't wanna think at all. Just go ahead, go and drink it up, 'cause we both know you're gonna call tomorrow like there's nothing wrong, it's what you always do. I feel like every time I really talk to you, you're in an awful mood. What else can I offer you? 'Cause there is nothing left, I give it all to you.
Right now, I wish that I could say
เฮียเรา50,000ไม่แตก
I'm sorry that
มึงก็รู้อยู่
let you down.
เฮ้ยเกิดหมอแต่ช้านะปล่อยหมอเกิดเองเลยนะ
Down. All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you
ถ้าสิไม่แตก
Let you down.
ปั้นเล็กครับ
Like we're on the edge right now. I wish that I could say I'm proud. I'm sorry that I let you down. Let you down. All these voices in my head get
ล็อกเอาลงปะ
I wish that I could shut them
เดินอยู่บ้านอยู่ปะ
I'm sorry that I
เข้าบ้านสามตัวเข้าบ้านสามตัว
ยิงไม่แตก
เจ๊จัดโนโฮตอก
กูโดนบวก12ต้น
เออ เห็นแล้วโนโฮตอกมึง
ลีลักลีลักเข้าบ้านลีลักเข้าบ้าน
I tell myself,
บ้านนะ
ทีนี้
yeah.
แต้มอะไร
I tell myself, oh, I tell myself.
ต้องคุยกับชาเลสให้ชาเลสเล่นกลางเนี่ย
เนี่ยบวก12ไม่จัด
ในบ้าน
I tell myself that I will get
บ้านแม่งเยอะนะ
Sometimes it's really difficult, sometimes it's really hard.
เหี้ย
But I just gotta do it, I just gotta be the star. I gotta go and make it, man. I knew it from the start. It's in my body and my soul, I feel it in my chest. So I just gotta do it, keep on chasing with this rap. So this is how we get it, man. I gotta get the bread. So I gotta go and chase it, man. I know that I'll be back. Like
เก็บหมดอ่ะ
เฮ้ยมันน่าจะเข้าบ้านปะ
นี่ลีลักไอ้สัตว์
ในบ้านในบ้าน
เออพี่ชายโอ้
โอ้ยเหี้ยเราไม่ตีแล้วไอ้ควาย
เพื่อน
เฮ้ยแจ้มันมาแจ้มันมา
เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
นี่ปั้นเราเกิดปั้นเราเกิด
ธนูธนู
ลงบ้านก่อนครับลงบ้าน
ปั้นก่อนปั้นเล็กก่อนนะครับปั้นเล็กก่อน
ดูระบาด
เหี้ย
เฮ้ยมันแก้พิษแล้วว่ะ
I'll be back with a bag, I truly know it. All of y'all will see it, man. See that I'm a poet. See that I just keep on straight for not just for the moment. I'm just doing this forever. I just gotta keep on going. It's what I'm breathing, it's what I'm loving. It's the only thing I'm having. So I gotta do it till the day that I'm in heaven. I know that I will do it. I will know that I will get it. So my opportunities I see them, man, I gotta grab it. And I've been on this way, man, I've been gravitating. I gotta do it, turn on well the navigation. Well, actually no, cause I just got it in my chest. Cause I know where I be going. I just know that I'm next. I just know that I be next, yeah. So I gotta do it, I be building my connections. Man, I'm really coming with this motherfucking rap shit. I'ma go and do it, I just gotta go and get this.
ตีมันไม่ได้วะไอ้สัตว์
บายาก้าคุมแชมป์
ที่ซื้อไปแล้ว
คนไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่มันยับเลยว่ะ
วนไม่ใช่เหรอพี่วน
เหมือนจะคุมแชมป์เลย
อะไรนะ
ใช่ป่าวะ
เป็นไร
เป็นยากๆเหี้ย
ไม่ไหว
โอ้ย
แต่เรียนนินไม่ไหว
เย็น
ลงยากกูลงยากไว้
ต้องค่อยๆเล่น
เขาไม่มีแก้ผิดเลย
ไอ้คิงเข้าบ้านไอ้คิงเข้าบ้านคิงเข้าบ้าน
โอ้โหกูโดนยับเลยว่ะ
เดี๋ยวไปลาน
แม่ไอ้เหี้ยบายาก้า
หายแล้วตาย
ไอ้บายาก้ากูแม่งกูตีมันยาก
มันเล็กเกิดนะมันเล็กเกิด
ป๊อปกูเข้าข้างในนะไอ้เหี้ยกูโดนไม่โกอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้โหเออแดกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไม่โก
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กนะ
เกิดบ้านนะเกิดบ้านนะ
โดนบวก12ว่ะ
เอาเลยดิ
ผมว่าใครตายเกิดเช็คบ้านดีกว่าผมว่าใครตายเกิดบ้านเลยเช็คบ้านดีกว่าเพราะว่าวงเฮ้ยเล่นได้
ไอ้มิโกะแม่งปวดจริง
ไอ้ต้น
กูวิ่งมาวงแล้ววิ่งมาวงแล้ววิ่งมาวงแล้ว
โอ้โหผมอยู่บ้านมาเลยหมดเลยพี่
นวดไปอากาศเลยไปแล้วมาแล้ว
ผมปะผมปะ
โอ้โหแตกกูเก็บได้สองว่ะ
ผมปะ
เอายังพี่เอายัง
มาแล้ว
ไปมาแล้วมาแล้วพี่
หมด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 
บายาก้าเดี๋ยวไปบายาก้า
หมอกูไม่ตาย
ผิดแล้วผิดแล้วบรรยากาศแตกแตกบรรยากาศแตกพี่
ทำดูก่อนทำดูก่อนดู
นิดนิดพี่ลง
เหี้ยแม่งแตก
ใครมีวิ่งถอยไปกันบ้างนะใครไม่มีก็แม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็พี่เล่นตัว
โอ้โหเนี่ย
ตัวไหนวะ
แตก
บัฟ
เดี๋ยวหลังวอลมาดิ
ใช่อะ
ลงไปบัฟเหรอ
อะไรนะ
ลงไปบัฟเหรอ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยแต้มห่าง4,000 3,000 กว่าแล้ว
โอ้ยอยากบวก12ไอ้สัตว์
เฮียลงยับๆเลย
ตายกูโดนที่อะไรตายไปเนี่ย
โดนดิสัตว์
เดี๋ยวนะ
กูแพ้โอเล่นอน
โดนดิผม
ก็รู้อยู่ว่าโอเล่เขา
มาแล้วมาแล้วมาถ่วงมาถ่วงไก่ถ่วงไก่ถ่วงไก่
ไปเกิดบ้านไปเกิดบ้าน
ที่หนึ่ง
มาแม่ง
ที่หนึ่งเหรอที่หนึ่งเหรอ
หลบทีไหม
แม่งหลบทีจริงไอ้สัตว์
ใครคือบิลลี่
มีลิฟเบนไง
เบสเหรอ
โอ้โหเหี้ยกูโดนบวก12จะได้
100,000สัตว์เอ้ย
คิดว่าไงวะคิดว่ากูโหดไหมวะท็อป
เบาๆ
ผมว่าพี่ชายของซีโร่เลยครับ
ต้องเปลี่ยน
อะไรน้อง
รับ SPL
จากที่เป็นตะเกียบได้ไง
ปั๊บโกรธโคตรร้อนเลยวะ
เออโยนตะเกียบ
โอ้โหบวก12อีกแล้วแตกแตก
ที่ไหน
ช่วยด้วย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 
น้ำอ่ะ ราคาบาทราคาเ
เรียบร้อย
เพิ่งได้ยิน
ระบายระบาย
พี่วีเล่นตัวไหนอ่ะ
กูโดนวิโกะไอ้ห่า
เย็นเลย
จบแล้วเหรอพี่วิน
บุรุษสงครามที่เรา
มา
ดูดิใครยืนใคร
ขาตู้มาอะไรกีตาร์ครับ ขอให้ไม่มีแก้ผิดบ้างเลย อารัว เออ
เอ้ย
เฮ้ย62
โอ้ขาดเลย
โอ้ตาย
โอ้โหยันแม่บาบายาก้าแม่งชาร์จ30,000
ใช้คนนี้ดีตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โหแสนหนึ่งว่าไงวะโอ้โหปอบลืมมาว่ะ อย่างน้อยก็กู้สกอร์กลับมาได้
ยืนนานอยู่เป็นนาที
บ้านเราโดนดันว่ะบ้านเราโดนดัน
เข้ามา3-4 ตัว
มาเยอะมาก
ชาเลสไล่ล็อกให้อยู่
มาชาเล่เขาเล่นดีนะ
ดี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 
Say it right, say it all.
ไอ้เชี่ยแม่งเด็ดเดลักกุมะ22,000เลยว่ะ ชาเลสอ่ะ
Or you fall.
เนี่ย
โอ้โดน
แพ้ไปดิ
Is it broken when it slips from your hand? When there's no
โดนอะไรตายวะไอ้เชี่ยโดนพิษตายจัดไม่ได้แก้คนเหี้ยเลย
In the pain. Oh, you don't
ช่วยกูด้วยกูโดนระบายยิงอยู่พักนึงแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งแล้ว
No, you don't mean
ใช่เกือบแล้ว
เหี้ยกูโดนไปกด
จิ้มพอดีเลย
โอ้ สัตว์
เหี้ยแม่งวิ่งไอ้สัส
ดูแก้ว
หมดเลยว่ะ
โดนที่โอยนี่ไง
อ๋อ
I can say that I'm
ตีกระบาล
not lost and
ไม่ทันไป
I can say that I don't
โน่
the light in the dark.
ไอ้เหี้ยโดน
I can say
ตายแปดเองครับกระดานตายน้อยมากเลยนะ
know that I'm alive and I love what I feel.
จบแล้ว
I can show you tonight, you tonight. Oh, you don't mean
โอ้เราบอกไปเนี่ย
to me.
ที่หกว่ะ
No, you don't mean
แซงเป็นไปแล้ว
ติดลบไปสัตว์
ว่าไงวะ
เหี้ยขนาดกดกำจัดนะเนี่ยเพื่อน
ต้องพิจารณาแล้ว